ว่าของเจ้าบ่ออกดอก
ครับว่าคอยบอก
ว่าใส่สีแดงนั่นบ่
อืม
ผมว่าละให้เขาไปแล้วให้พวกเขามาเอาเรียกเอาไปเมื่อคืนประหวานนี่ว่ะ
ของข่อยที่จะออกว่าที่ เออ
โอ้ยบอกดอก มันก็เรียกมาเอิญพ่อแหละบอกดอกพ่อพะนะ
ผีผู้หญิงผีผู้
เออ
ผีผู้หญิงหรือผี
ของคอย
ผี
ผู้ชายพ่อ
นี่ละมันจะออกพะนะตัวไหนเจ้าได้ตัวไหนพะนะ
อ๋อผี ผีเนี่ยเรียกพ่อสนองว่าพ่อ
พ่อเรียกพ่อ
ผีผู้หญิงบ่
ครับ
ผีผู้หญิงโอ
ไม่ออกด้อกพ่อของพ่อนะพะนะ เอาของเจ้าได้ตัวไหนเลยวะ คอยให้เขาไปเราได้ออกบอกคอยก็บ่รู้ <laughs> เรียก
อืม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้มาตาม คุณพ่อสนองกันอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะหลังจากที่ ให้แนวทางสูตรไปแล้วนะครับ พ่อสนองมันโทรตามว่าฝันว่าผีผู้หญิงมาบอกเลขคนนะพี่น้อง เออ ฝันว่าผีผู้หญิงมาบอก ว่าเลขที่ให้ไปแล้วมันมาออกดอกพะนะจักเป็นผี ผี เจ้าที่เจ้าทางอะไรเนาะมาบอกเนาะนะครับเดี๋ยวมาเบิง มาเบิงว่าที่
ต้องเข้าป่า
ผีที่บอกตัวใดผีสิมาตัว ผีที่ตัวคนบ่
โอ้ผีเพื่อนนี่บ่เนาะ
นะครับเดี๋ยวที่ล้อเบิงบ่นะครับ นะพี่น้อง
ผม เอาหยังมาเส้นไหวคือ
นะเพิ่นหลังจากเพิ่นปล่อยตัวเลขสูตรไปแล้ว
เดี๋ยวจะไปตาม
คุยมาพี่โอ้พี่พ่อสนองแล้วนั่งไงพี่
เก็บโทรศัพท์ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวพาผมไป
พ่อนะ
มามาตามพ่อสนองตัว
อ่า
แมน
นี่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 
ตัวเลข
อ๋อยัง
สวัสดีครับพ่อสนองสวัสดี
เอา
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเล่าความฝันเป็นยังไงความฝันหลังจากปล่อยตัวนอกไปแล้ว
ครับ ไอ้เลข ที่ให้ไปเมื่อคืนนี่ให้ไปเมื่อวานนี่ผีมาบอกเมื่อคืนนี่
เออ
อ่า
ว่าเลขตัวให้ไปไม่ออก
เอา
ครับ ว่าตัวให้ไปไม่ออก
พี่น้อง
ผี
มันจะออก เจ็ด
เอาแล้วไม่
อืม
ที่บอกว่าที่ให้มาไม่ออกเนี่ยพ่อให้ตัวไหนแน่
ครับ
จำได้ไหม
จำได้ก็ให้
จำได้ไหม
เจ็ดเก้าหก
อืม
ครับ
เจ็ดเก้าหก
ครับ
นี่ใบใบเก่าที่เขียนไปเมื่อ
ครับ
อ๋อนี่
วานนี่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 
ครับนี่เขียนไปเมื่อวานเนี่ยครับ
อืมอันใบเก่าที่เขียนคือคืออันเนี้ยที่ให้ไปแล้ว
ก็ให้เจ็ดเก้าหกให้ ครับให้ศูนย์สี่ศูนย์แปดสี่แปดเก้าหกเก้าแปดแปดหนึ่งครับ
อืม
ครับ
แล้วดัน
วิ่งแปดกับหนึ่ง
ดันมานอนฝันอีก
ครับมานอน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูชัดๆหนะพ่อ
อ่า
อ่ะพ่อพ่อจับให้ดูหน่อยครับ
ไม่พ่อยกยกยกให้ผมดูชัดๆก่อน
อ่านี่นี่นี่อันนี้ให้ไป
โอ้นี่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 
ครับให้ไปแล้วเมื่อวานนี้
แล้วเป็น
นี่ให้
ครับ
อืม
ไปแล้วเมื่อวาน
ครับ
เป็นเลขสูตรคำนวณ
ครับถูกคำนวณนั่นที่ถูกคำนวณครับ
อันนี้สูตรคำนวณ
แต่พอให้ไปปุ๊บ
ไปแล้วผีมาบอกเมื่อคืนนี่ว่า
มาเข้าฝัน
เลขไม่ออกปะนะให้ตัวให้เขาไปไม่ออกปะนะ
ฮะ
เอา
ครับ
ผี
อืม
อ่า
ผีมาบอกว่าที่ที่ให้ไปคือใบเนี้ยไม่ออก
ครับ ครับไม่ออกเด้อตัวเจ้าให้เขาไปแล้วพะนะ
เอา เอา
ครับเบาเหลาได้ผีก็ได้
ห้อย
เอา
พี่ว่าเรา
ผีมาจากไหนพ่อ
เออ
ไม่รู้เห็นเดินมาตามทางนี่แหละเดินมาตามทางมาเรียก
เออ
เจ้าให้เรียกเขาแล้วตีพะนะ
เออ
ให้แล้วให้ไปแล้วแล้วโอ้ยบอกเดี๋ยวของเจ้าพะนะ
มาพ่อเดี๋ยวเอา
ครับ
ครับ
มานี่ก่อน
อ่า
ผมจะ
อืม
ครับเอ้า
เดี๋ยวถามถาม
คือเป็นงานเราก็ให้เขาไปแล้วเลยว่านอนฝันเนาะก็ถามเนี่ยให้เขาไปแล้ว
นอนฝันเถียงกับผีวะ
กันแล้วให้เขาไปแล้วเราไม่ออกจำเป็นตัวเลยว่า
โอ
เจ้าได้มาอยู่ตีพะนะเออของข่อยนี่แหละออกพะนะ
้ อ่า
อ๋อ
เออมันว่าไงผีนั่นแหละของข่อยเลยออกตัวไหนวะ
ผีว่า ของจะของพ่อสนองไม่ถูก
ครับ นั่นแล้ว
แต่ของข่อยจะถูกมันบอกอย่างนี้บอก
นั่นแล้ว
อ่ะพ่อสนองไม่ได้เถียงอยู่ในคลิป
เอ้า
ไม่ได้เถียงกับผีบอก
ก็พูดแตะผีอยู่เดี๋ยวเอาข่อยให้เขาไปหมดแล้วข่อยก็คือออกทุกงวดอยู่เลยว่ะว้ายข่อยของข่อยเนี่ยที่ออกมันว่ะ
อ่า อ่า
อืม
ผีแม่เออเอา
<laughs> ผี
ตัวไหนเจ้าให้มาดูเลยว่ะ
อืม
ผีเขาก็การันตีของเขาอยู่เนาะ
ครับเออนั่นแหละ
ผีก็มาเถียงอีก
เถียงกับผมเอา
เอา
อ๋อ
เลข
เอ๊ะตาย
ผีมาเถียง
ครับ
ไม่เอางวดนี้แหละจะได้รู้ว่าของผีหรือของพ่อสนองจะแม่น
ครับของ
เอา
ผีกับของข่อยก็ไม่รู้เด้อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าถ้าของคอยออกไว้จังไดผี
ครับ เออ เออ
ผีผี
โอ้ถ้าของเราออกข่อยทำสังฆทานให้เลยว่าเถอะ
อ่
อ๋อ
ข่อยบอกเลยว่าเถอะถ้าของเจ้าออกข่อยสังฆทานให้เลยเลยว่า
า อ่าถ้า
เดี๋ยวทำสังฆทานมันผ่าให้เลย
ถ้าของถ้าถ้าผีบอกถูกนี่ก็จะทำสังฆทานให้
อืม ครับ ครับถ้าผีบอกถูก ทำสังฆทานให้เลยแหละ
แต่ถ้าเราบอกถูกแล้วผีจะทำอะไรให้เรา
ครับ ไม่รู้
ผีก็หลอกดิ
ผีก็หลอก
ผีผีก็หลอก
ผี
คน
เรา
มันหลอกเราไว้แม่ติ
ผมว่าผีหลอกผมเหรอ
โอ้ยไม่ใช่ผีมันหลอกไปตินี่
ครับ อ๋อถ้าออกจริงมันทำให้จริงครับ
เอา มัน
เอายัง
สังฆทาน
บ่แน่บ่นอนเนาะคนเล่ามัน
ครับ
ยังไงก็ต้องเขียนให้ เอฟ ซี ดูแหละเพราะว่า
ครับครับ
พ่อพ่อสนองเคยฝันแบบนี้ไหมพ่อสนอง
ไม่ตอนไหนเรียกไปไม่เคยฝันแบบนี้จักทีครับ
อืม
เนาะ
ไม่เคยฝันเลยเนี่ยมาฝันเนี่ยหายไปเมื่อวานเนี่ยฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
อืม ครับ
อ้าว
เพิ่งแต่ฝันเอาฝันโตเลยพอให้
เอา อันนี้เลขเลขผีบวกด้วยนี่
ปล่อยเลขปั๊บผีมาบอกวับ
เลข อืม
อันนี้ก็นี่เนี่ยเลขผีบอกจริงๆเลยนี่
เออนี่เลขผีบอกจริง
เลขผีบอกเลยแหละ
อืม
แต่ว่าพ่อสนองบอกว่า ท้าเหมือนกันว่าของของผีหรือของพ่อสนองจะออก
อืม
ๆเออ
ผมบอก
ของใคร
ท้า
ผมก็ให้เขาไปแล้วเลยว่าให้
จะถูกอ่ะ
ท้ากันกับผี
เขาไปแล้วเหรอไอ้ไอ้พวกนั่นเขาไปหมดแล้วมันจะออก
แล้วเขาเขามาบอกตัวไหนพ่อ
เออบอก เจ็ดศูนย์หกมานะ
เจ็ดศูนย์หก
ครับ มันใกล้เคียงกับของผมครับยังว่า
เนาะ
ของของพ่อสนองก็เจ็ดเก้าหกนี่สามตัว
ครับ นั่นแล้ว
เดี๋ยวผมเขียนเพิ่ม
อ่าลองเขียนให้ด้วยเป็นของผีเป็นของผม
ไว้ข้างหลังนี้เนาะ
เขียนใบใหม่เลย
เอาเอาสีแดงเขียนเลย
ครับ
เขียนเขียนใบใหม่เขียนใบใหม่เนี่ยมันไม่ชัด
ฮะ
นั่นเอากระดาษของแกนั่นแหละ
เอาใบใหม่
อันที่รอง
กระดาษมัน
เขียน
เอา
ไม่มีบ่
ข้างหลังเขียนข้างหลัง
ใบใหม่เอาใบใหม่
มีสักใบด้วย
เอาใบใหม่ได้ป่ะ
เอาของแก
เขียน
เอา
ต่างหาก
ข้างหลังพลิกเขียนข้างหลังก็ได้
ใบใหม่
เอาเดี๋ยวจะได้เอาเทียบกันให้ดูอีกทีเนาะ
ครับครับครับ
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเทียบกันให้ดูเอาใบใหม่มาเขียนเลย
หายางมาเขียนนี่ใบใหม่
เลข
เลข
มีแต่ใบ
ผีบอก
ผีบอกกระดาษในกระเป๋ามีไหมนี่
ใหม่นี่
เขียนข้างหลังไงจะได้พลิกกลับไป
บ่มี
เอา
พลิกกลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาผมให้มีอยู่
เลขผีบอก
ไม่ไม่
นะเดี๋ยวปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวผมเอามาให้ครับเดี๋ยวมันจะเอามาให้
เอาครับ
จะจดแล้วเตรียมกระดาษปากกาพร้อมจดแล้ว
นะ
ปกติพ่อคำนวณอย่างเดียว
อาพอสนองย้ำ
ครับนั่นแหละนี่แหละผีบอกเมื่อคืนนี่เองครับเนี่ย
ย้ำย้ำ ตัวไหนแน่ครับ
เจ็ดศูนย์หกแหละแต่เลขที่ผมคำนวณให้เจ็ดเก้าหก
เจ็ด
เอา
อืม
ติดกันอยู่ตัวเดียว
ครับ
อืม
ผิดแต้มเดียว
เจ็ดศูนย์หกหรือพี่จดจดดี
ว่าของเจ้าบ่ออกดอก
ครับว่าคอยบอก
ๆว่าใส่สีแดงน้ำบ่
อืม
ผมว่าละให้เขาไปแล้วให้พวกเขามาเอาเรียกเอาไปเมื่อคืนประหวานนี่ว่ะ
ของข่อยจะออกว่าที่ อ่า
โอ้ยบอกดอก มันก็เรียกมาเอิญผมพ่อแหละบอกดอกพ่อพะนะ
ผีผู้หญิงผีผู้
อ่า
ผีผู้หญิงหรือผี
ของคอย
ผี
ผู้ชายพ่อ
นี่ละมันจะออกพะนะตัวไหนเจ้าได้ตัวไหนพะนะ
อ๋อผี ผีเนี่ยเรียกพ่อสนองว่าพ่อ
พ่อเรียกพ่อ
ผีผู้หญิงบ่
ครับ
ผีผู้หญิงโอ
ไม่ออกด้อกพ่อของพ่อนะพะนะ เอาของเจ้าได้ตัวไหนเลยว่ะ ข่อยให้เขาไปเราได้ออกบอกข่อยก็บ่รู้
อืม
เดี๋ยวเขียนแล้ว
เถียงกันกับพ่อสนองว่าผีมันจะ
อืมครับ
เขียนแล้วอันนี้เดี๋ยว
ออกตัวนี้
อันเลขที่พ่อสนองให้
นี่
นี่
ไปคือตัวนี้เอาตัว
เอาเนี่ยแล้วเอานั่นโชว์เลย
จะให้ดู
นี้ก่อน
ครับ
จะให้ดูเทียบกัน
ครับ
อืมเอาทีละอย่าง
เราเขียนใบใหม่นี้
อัน
อันนี้ของพ่อสนองให้ให้ไป
อันนี้พ่อสนองนี่
ครับ
ก่อน
ให้ไปตัว
ครับ
อันนี้ให้
นี้นี่
อันนี้นี่ผมให้ตัวนี้ครับ
ก่อน
ก่อนที่ผีจะมาบอก
นี่ดูเด้อครับเด้อเลขที่ผมคำนวณได้ดูครับนี่
อันนี้พ่อสนอง อันนี้พ่อสนองให้ก่อน
ครับ นี่เลขคำนวณครับ
อืม
อ่า ขอพ่อสนอง
ครับ ผมให้ไปเมื่อวานนี่วันนี้ผีมาบอกกลางคืน
อ่า
ครับ
บอกไม่เถียงกัน
ครับบอกว่าหลวงพ่อไม่ออกหรอกพะนะ
ว่าของพ่อสนองไม่ออก
อ่า
หลวงพ่อบอกดอกมันที่ออกของหนูนี่พะนะ
มันจะออก อ๋อ
เออเออของเจ้าตัวไหนแล้วว่าแขวเขาไปแล้วอ่ะ
อืม
เจ็ดศูนย์นกเอามันคือใกล้กันแต่เร็ว
อ่ะ นี่ผมเขียนแล้ว
อ่านี่เรียก
ครับนะ
เอาลอง
ผีนี่
นี่นี่
ลองจับเทียบคู่กันไว้
นี่เด้อครับ
ก่อน
นี่ของ
นี่
นี่
อันนิ่ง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 
ของผีบอกครับ อันนี้ผีบอกเน้นๆตัวเดียวเลยครับลองเล่นดูครับ
นิ่งนิ่งๆครับนิ่งนิ่ง พ่อสนองนิ่งนิ่งครับ
ครับ
อันนี้ผีบอก
ครับ
ผีบอกพ่อสนอง
ผีบอกแต่ว่าเราไม่ได้ตัดให้เนาะพ่อสนองเนาะตัดเอาเองตัว
ครับครับครับ อันนี้ไม่ตัดเลย ผมบอกเอาเขียนให้ตรงๆเลยเนี่ย
เออถ้าใครถ้าใครนี่ก็บ่ต้องถ้าใครมักก็ตัด
อืม
ครับ
ถ้าใครบ่มักก็เอาโดดโดดไปเลย
เขาก็ให้ตรงผมก็เขียนตรงมาเลย เขียนตรงไว้เลย
อืมให้มาแบบนี้
ลุกขึ้นเขียนไว้แต่เมื่อคืนนี่เนี่ยนะ
อืม
เอาลองดูว่าของพ่อสนองหรือว่าของผี
ครับ ครับ ถ้าของผีออกว่าผมจะทำบุญหลายอยู่ครับ
โอ้จะทำสังฆทานทำบุญ
ครับครับครับ
อุทิศส่วนกุศลให้เลยเนาะ
เทศให้เลยคันถูกของเขาอ่ะ
แต่ถ้าของพ่อสนองถูกของผีไม่ถูกนี่ผีจะทำอะไรให้พ่อ
ผีไม่ได้มาหาแล้วครับ
อืม
<laughs> ผีผีโกหกเลยผีไม่กล้า
<laughs> ผีไม่กล้ามาหรอกผี
เออ
มาเลย
ครับ
อ่ะ
อ่า
โอเคโอเค
เอา
โอเคพ่อ
ครับ
ครับ เล่นดูนะครับ เด้อ
อ่ะ
อันนี้คือเป็นเลขผีบอกเนาะ
ครับเลขผีบอกครับอันนี้ครับ
เลขผีบอกพ่อสนอง
เจ็ดศูนย์หก
ครับเจ็ดศูนย์หกลองเล่นดูครับ ของผมมัน
เถียงกันกับผีเลย
ครับ ของผมมัน
ว่าของเจ้าออกของเจ้าไม่ออก
อ่าของผมมันเจ็ดเก้าหกเนาะ
ครับ
ครับ พอดูผีคำนวณแต่ผมคำนวณใครถูก
เอา
อ่ะ <laughs>
<laughs> ไม่ใช่ของพ่อสนองคำนวณ
ครับ
ของผีมันเป็นเลขผีเนาะ
<laughs> จาก
ผีมาบอก
ผีมาบอก
ผีมาบอกเรียก
ผีมาบอก
สงสัยเขาจะมาขอส่วนบุญนี่เนาะ
ผีบอก ครับดีแล้วถ้าให้เขา
อืม
ไม่แน่ไม่นอนเด้
ถูกนะถ้าให้เขาถูกก็เราทำบุญให้เราอยู่
อืม
ครับครับ
อืม
เป็นผีผู้หญิงเนาะ
ครับ ที่ทำบุญให้เราอยู่วันพระวันอะไร
ปกติพ่อสนองก็ไม่ค่อยได้ฝันแบบนี้เนาะ
ครับ ไม่เคยผม
ไม่เคย
ให้เรียกไปแล้วไม่เคยฝันแบบนี้หรอก
อืมครับ
ครับ ดีพวกเจ้ามาวันนี้ถ้าพวกเจ้าไม่มา
นานๆฝ
อืม
แปลกเลยเนาะ
ผม
ครับ
ถ้าถ้าไม่ได้มาก็ลืมเลยติ
ยังว่าเอา
ถ้าถ้าไม่ได้มาถ้ามันออกของผีจริงๆก็คือโอ้เสียดายเนาะ
ลืม โอ้เสียดายเลยผมว่าเสียดายดีๆโอ้ถือ
เสียดายคัก
อืม
ตีดวงซบกันเนอะปีถูกของผีซะนี่
อืม <laughs> จะถึงของผีซะนี่แล้วอ่ะ
เนาะผมว่า
เออ
ดวงซบกันพวกเจ้าก็มาเอาผีก็บอกเมื่อคืนเนี่ย
เออ
เอา
เออ
ผมว่าบนเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
เจ็ดศูนย์หกเนาะเลขผีบอก
ครับครับเจ็ดศูนย์ตัดเอาคันคนไหนอยากเล่นไงก็ตัดเอาครับ
อืมครับ
บอกให้แค่นี้เนาะผมก็เขียนไว้แค่นี้
ครับ
ครับอ๋อ
อ่ะ
ขอให้โชคดีนะครับเด้อทุกคนเอฟซี
ครับครับครับก็ขอบคุณ
เอาครับ
คร
พ่อสนองคัรับสวัสดี
บขอบคุณครับ